ครับ วันนี้นะครับ พี่ก็อยู่กับร้านสายฟ้าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พี่จะมาสุ่มแจกสัตว์ยักษ์ให้กับน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 5,000 วิวเอาไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่จะแจกในส่วนของโค้ดให้น้องเอาไปเติมกันก่อนนะครับ ให้น้องกดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็กดไปที่อั่งเปานี่ตรงนี้นะครับ แต่พอน้องเอาโค้ดนี้ไปใส่นะครับ CORE65 นะครับ นี่รับสำเร็จนะครับ น้องๆก็จะได้ในส่วนของ 99 เครดิตนะครับ ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ โดยที่น้องๆไม่ต้องเติมสักกะบาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับน้องๆสามารถมาเติมกันได้ที่กล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงยักษ์นะครับ มีสัตว์เลี้ยงมากมาย หรือว่าน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการซื้อขายหรือว่ายังไงนะครับ น้องๆสามารถกดที่ติดต่อเราได้เลยนะครับ ตรงนี้น้องๆก็สามารถติดต่อทางแอดมินของทางเพจไปได้นะครับ ทางเว็บเนาะ ก็ลองดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครไวใครได้นะ คลิปนี้พี่ลงดึกนะครับ ย้ำว่าใครนอนดึกคือได้นะครับ แล้วก็อีกทางนะครับ ยังมีวงล้อคิตสึเนะอีกนะครับ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดู นี่นะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าสัตว์ยักษ์มันมานะครับ พี่ว่าจะซื้อในส่วนของสัตว์ยักษ์นะครับ เพราะแบบตอนนี้มันมีบั๊กลิงเข้ามา บั๊กไอ้ต่างๆเข้ามา ก็คือเราต้องเน้นในส่วนของสัตว์ยักษ์เพื่อทำ 15 วินะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านค้าเนาะ มีร้านค้าเยอะแยะไปหมดนะครับ แบบสุ่มหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าได้นะ อันนี้คือแบบสุ่มหมดเลยนะ นี่ อันนี้เป็นก็ 20 อันเนี้ย แต่บางกล่องอ่ะมัน 20 ก็จริง แต่ตัวเนี้ย ถ้าซื้อในกลุ่มอ่ะ มันราคาเพียงแค่ 9 บาทนะ อันนี้พี่แค่อยากจะบอกนะครับ อันนี้ราคา 9 บาทเอง แต่ตัวเนี้ย ถ้าซื้อในกลุ่มอ่ะมัน 40 50 นะครับ มาวัดดอกก็ตึง แต่อันเนี้ยหลักๆเลยนะครับ ที่พี่อยากซื้อก็เป็นในส่วนของกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงยักษ์ อันนี้โคตรจะตึงเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวซื้อเลยดีกว่า ปั๊บ ราคา 99 ยังไงเครดิตก็เครดิตฟรี ยังไงก็เดี๋ยวลองซื้อดู ปุ๊บ ตอนนี้พี่ซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวพี่ขอตัดตอนที่พี่เข้าอยู่ในเกมเลยละกันนะครับผม ไปครับ เป็นไงครับ พี่ว่ารอบนี้พี่ดวงดีมากๆเลยครับ พี่ได้เรื่องของนกยูงมาครับ นกยูงตัวนี้นะครับ เป็นนกยูงยักษ์แท้นะครับ ดูจากการติดสถานะนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็อีกอย่างนะครับ เป็นยักษ์แท้ด้วยติดสถานะ สามารถฟาร์มถึงเวล 50 แล้วก็ยัดตู้เพื่อทำให้ติดเมกาหรือว่าเรนโบว์ได้อีก สำหรับนกยูงตัวนี้นะครับ เราสามารถขายถ้าติดเมกาหรือว่าติดเรนโบว์ เราสามารถขายได้ถึง 4-5 พันนะครับ โคตรจะตึง ซื้อในราคา 0 บาทอะ เพราะแบบพี่ได้เครดิตฟรีแล้วก็เอาไปขายราคา 4-5 พันก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่เราต้องทำเวลไว้ถึง 100 เนาะ แล้วก็อีกทั้งนะ เราก็ต้องให้มันติด 15 วิก็ถือว่าคุ้มนะครับ ไอดีนี้ใครอยากได้ต่อสำหรับสัตว์เลี้ยงมีก็ช่วยดันวิวให้ถึง 5,000 วิว เดี๋ยวพี่ก็จะเอามาแจกให้กับน้องๆนะครับ